เอ้ย ลุงนี่ อะไร สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เห็นแล้วป่ะจ้า เฮาสิใช้หลอดดูดน้ำเว้ยแม่นใช้เครื่องดูดน้ำดูดบ่อลุงยอดเด้อจ้าหลังบ้านลุงยอดกำลังสลมุนวุ่นวายเลยยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยเด้อจ้าเลิกงานปุ๊บก็มาปั๊บเลย เฮาสิมาดูดปลาจ้ะแต่ว่าฝั่งนี้บ่เห็นเด้อจ้ะผู้ฝั่งผู้เพิ่นโล่งค่ะแต่ว่าท่อลงได้ฝั่งนี้จ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า ได้สตาร์ทเครื่องเลยเด้อแต่น้ำกำลังไหลพูดพูดเลยนี่จ้ะ ลงอีกหนองนึง นี่จ้า รอให้น้ำแห้งก่อนเด้อจ้ะมันจะมีปลาหน่อยปลาหลายสำใดสำใดนะจ้า หนองนี้ลุงเพิ่งเอาปลากระเดิดขึ้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งก่อนเด้อจ้า จ้ะบ่อที่เราดูด น้ำยังบ่หลายจ้ะ ไม่รู้ว่าปลาสิหน่อยสิหลายส่ำใด เห็นอยู่ด้วยจ้ะนี่เด้น้ำ ยาวไปพุ่นเลยจ้ะไม่รู้ว่าปลาสิหน่อยสิหลายส่ำใดเดี๋ยวถ่ายน้ำแห้งก่อนเด้อจ้า นี่ จ้า แต่งทางเนาะจ้ะเพื่อเราจะได้เอาปลาง่ายๆด้วยจ้ะ ได้ยินเสียงรถทำถนนเลยจ้ะ รถจะทำถนน แข่งกันเลยกับลุงเจ้านาย ปลา น้ำแห้งแล้วจ้ะ จังหน่อยก็เอาปลาได้แล้วมาเบิ่งกันว่าสิได้หน่อยได้หลายเด้อจ้า
นี่นี่แหละนี่หัวปัก
นี่จ้ะ
มันเอาหางอะซี่ขึ้นมันเอาหัวปักลงนี่แหละ
อยู่ตรงนี้แหละมิกี้นี่ค่ะถ่ายน้องกับประธาน
นี่เห็นว่านี่
ผู้โอ้ปลาผู้ผู้ผู้
ตักก็ย่างไปมันเสียนั้น
ปลาปลาเป็นก้อนอยู่ตรงอ่ะ ปลาดุกเต็มเลย ว้าย มาดิ
นี่ตัวนี้แหละมันมุดจมหันบอกแล้ววะ
ขออภัยด้วยจ้ะตกใจ ผู้ปลามาโซโตหลายเลยเด้อจ้ะรอแต่น้ำแห้งเด้อจ้ะบัดนี้
บอกแล้วว่ามันมานั้นว่า
สงสัยปลาจะอยู่ในอุ่มนี่เด้อจ้ะ
มันมาไอ้หัวเป็นหัวกะโหลกนี่
อืม
มันนึ่งครับปูนหนึ่ง
ปลาเริ่มมาโชว์ตัวเยอะเลยจ้ะแต่ว่าโคลนเยอะมากบ่รู้ว่าเพิ่นเฮาสิได้จักโตนะจ๊ะ
ใหญ่ น้ำแห้งน้ำแห้งออกเบิ้ลละขั้นแล้วครับ
น้ำกำลังอุ้ย พ่อแม่พี่น้องคือสิบ่เห็นเนาะจ้ะน้ำเพิ่นขุ่น
มันมาเถอะปลาดุกตัว
ปลาดุก จัก เต็มเลยจ้ะหูปลาโอ้ยเห็นแต่หลังผู้ใดเป็นเห็นแต่เป็นเงาอยู่จ้ะ
ป่าบ่เคยแห้ง
ปลาดุกตัวหนึ่งปลาช่อนปลาโอ้ยปลา เห็นแล้วจ้ะแต่บ่รู้ว่าสิได้เพิ่นแน่นอนจ้ะ นั่นนอนนิ่งค่ะปลาช่อนเด้อจ้ะ โอ้ ปลาเต็มเลย ลอยไปเต็มหนึ่งปลาผู้หลังปลาดุกอือหือสะออนก่อนเด้อจ้ะตอนนี้ ยังจับบ่ได้เด้ได้แต่สะออนเด้อจ้ะ มาลุ้นกัน แม่นอู้ยปลาน้อยก็เป็นฝูงเลยจ้ะ คุณนะ มารอชมกันว่าสิตัวใหญ่ซ้ำใด อุ้ยปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆอุ้ย นี่จ้ะปลาดุก เป็นบ่อธรรมชาติเด้อจ้ะ บ่ได้ปล่อย บ่ได้เลี้ยงบ่อนี้ ธรรมชาติสุดๆปลาช่อนตัวหันยังนอนนิ่งอยู่จ้ะ มา รอชมอุ้ยปลาดุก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  นี่จ้ะ น้ำคือสิบ่แห้ง สิแห้งอยู่แต่แต่ว่าซอยเครื่องเครื่องมีแต่ขี้ต้มหลายลุงยอดกันเลย ปานสะนำจ้ะ ปานซอยกะสะ โอ๊ยว่าผิดว่าถูกแล้วว่าบ่ท่องแล้วจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ โอ้น้ำก็เหลือนิดเดียว แต่ช่วยกันจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำแห้งเด้อจ้ะบัดนี้ปลาหลายหลาย บอกเลย ทั้งปลาดุกทั้งปลาช่อนเลยจ้ะ นี่
พ่อว่าสั่ง
ปลาช่อน
ไปเนาะ
ใส่ในนี้เลยนี่ได้บอก
เอามีวุฒิ
ได้ใส่คู่กันได้
ใส่นี่ใส่นี่
มึงไม่ต้องมานั่นหนูเอาปลาเนี่ย
มันมันมันโดดออกเออใส่ในนี้เลย
คุณนะ
เอาปลาเลยถุงมือพวกนี้ได้หาถุงมือมาให้แน่
โอ้ย คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จ้ะ
ย่างไปบ่ได้น้ำขี้ตมเดี๋ยว
อือ
กูไปทางเทิงมึงจะลงมาทางนี้
บ่จะไปจับไป
ปลาดุกหลายขนาดระวังเด้อ
นี่บ่สะดู
นี่นี่
นี่ปล่อย
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาถังเอาถังตรงเลยเอาถังตรงเลยนี่นี่
เอาตามตามตาม
อุ้ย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 ขึ้นขึ้นขึ้น
ก็อยู่
ดุก ดุก
เข้ามาด
เรียบีร้อย
ใส่กระโดดเลย
โอ้โหเจ้าเก็บรถ
เรียบร้อยแล้วจ้ะหนึ่ง
ไปยังอีกนี่ยังอีกสองสามตัวผู้
ยังอีกดิ อย่าให้มันมาไกลแม่บ่เห็นเนี่ยนี่ ย่างกับบ่ได้ อู้ย
ดีดีดี
ดิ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 
โอ้มาพี่แล้วมาพี่แล้ว เตรียมขาตักเลยจ้ะเดี๋ยวเขากวน
อ่าคุณน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยแม่น้องเจ้านายเนี่ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่
นี่นี่นี่ เออมาพี่พี่พี่มาพี่
ใส่แล้วบ่นี่
มาพี่แล้วมาพี่แล้ว
ดิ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 
ปล่อยน้ำมาให้หน่อย เออเออ
น้ำล้นแล้วกันแท้แตกแล้วกันแท้แตกแล้ว
อันตรายเด้ตัวนี้เด้
โอ้
โอ้ยกันแท้แตกกันแท้แตก
ปั่นกันแท้ก่อน
กันแท้แตก
เอา
แตกแล้วพุ่นแตกแล้วแตกแล้วทางนี้แตกแล้ว
เอาอีทันตัวนั้น
เอาดินเหนียวมุดเอาดินเหนียว
อันตรายได้ตัวนี้เด้
โอ้ยน้ำไหลเลยข้าจะเบิ่งปลาดุกอยู่เมื่อกี้นี่
บ่ทันได้เอาปลาย้อนดิ
แม่น
ลวกเหรอ เอา
พุ่นเอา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 
มาพี่
ไปใส่แล้ว
มาพี่แล้วมาพี่แล้วนี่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 
มาเลยอุ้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 ย ใส่แล้ว อือหือขี้ตมบักคักเลย ปลายังนี่
อืม
อือหือดุก
ปลาคือดุกงาดุกใหญ่ขนาดเรื่องเหืออยู่
ปอ ด พุ่นเอา
อ่า
รัสเซียรัสเซีย
บ่แม่นรัสเซียรัสเซียยังมันเหลือง
ฮ่า เขาบอกกันไล่อยู่นะแต่ผม
ยังยังอย่าเพิ่งเก็บไปนี่แหละ
โอ้ยเอาจาก
นี่นะมันมาคุบอยู่นี่มันจะ
เฮ้ยเก็บไป
บ้าไปของมันมามาแหละหน้าเบิดเลย
พวก พวกหันเจ้าว่าเออมัน
งมไปเรื่อยๆ
งมไปเรื่อยๆขวดไปเรื่อยๆขวดเริ่มจากปีไป
มาพี่มาพี่มาลงพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใส่แล้ว
งมบ่มันนี่
งมรถแล้ว
ไปใส่ว่าอีกตัวหนึ่งวะมันตุ่มหาดไหม
ลุงยศเอาเจ้าผ้าทันหุ้งจอน
ไปผู้เบิกป่าหัน
โอ้
โอ้ย เรื่องนี้ อะไร
ไปอยู่ได้เอา
จ่วยนั่นน่ะเลยสรุป
เฮ้ย
เอากันไว้ตัวนี้ไว้ก่อน
น้ำนิ่ง
น้ำแตกแล้วจะเขื่อนแตกแล้วเรียบร้อย
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้
เอาใหม่จ้ะ
โอ้ยน้ำไหลกลับคืนบ้านนี่
เหนื่อยเลย
ล็อกไว้ก่อน
ปลากำลังไหลเลยอ่ะโอ้
มาดูว่าข้างใต้เห็นมันเป็นขี้ตมมันนั่นนั่นใต้ ล็อกล็อกหน้าก็
ไม่นั่นไปทางไหนแล้วล็อกหน้าก่อน
นี่จ้ะเดี๋ยวแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนเด้อจ้า
ล็อกหน้าไว้ก่อน
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นมันจม
ตอนสองละ ตรงนี้ ป้านไว้อีกบ่องนึงแล้วจ้ะ โอ้ ของพ่อน้องเจ้านายกับกำลังป้าอีกจ้ะเขื่อนแตกเลย เสียดายกำลังเอาปลาเลย
บ่ท่อบ่ท่อเอาไหม
นี่ บะท่อบะท่อบะท่อ คนคนสะบะท่อคนถ่ายกับบะท่อคือกันจ้ะ
เนาะ
แมนนี่จ้ะ
ค่อยค่อยรูปยันหอยยันหยังในดิน
ป้านก่อนจ้ะ รอก่อนจ้า ทำงานต้องทำเป็นทีมเนาะจ้ะครู มีแต่คนขมักเขม้นโอ้ยสุดยอดสุดยอดเว้ยดิ เป็นทีมเวิร์กเลยจ้ะ ครู อันนี้ <laughs> เหมือนโดนแกล้งอะลูกเจิด อีกตอนนึงจ้ะพ่อน้องเจ้านายกับลุงนี่นี่ลุงยอด ลุงเจิด
มามันมันโยกกันไว้กัน มันมีน้ำมันดันขนาดนี้
โอเคแล้วบอบานี่โอเคแล้วเด้อจ้ะบานี่ ลงไปอีกหนึ่ง
ลงไม่ไหว
เขื่อนกำลังโอ
ตามมา
โอเค ได้ปลาดุกสองโตปลาช่อนเด้อจ้ะแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยอุ้ยได้หลายเลยเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจ้าให้พ่อแม่พี่น้องไปต่อ อี พี สองเด้อจ้าไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เขื่อนแตกเลยจ้า